ผู้หญิงหรือผู้ชายคนใด นอนอยู่ ฝันเห็น เทียนไข หรือตัวเราเองเป็นผู้จุดเทียนไข สว่างไสวขึ้นมา แจ้งจ่างป่าง เพิ่นว่า สิได้โชคลาภลอยเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นมา ฝันเห็นเทียน อาจมีโชคลาภเลขมงคล เลขนำโชค หนึ่งหก หนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งห้า เก้าหก เก้าสอง เก้าเจ็ด เก้าสาม